เรียบร้อยครับ โอ้โห เมสซี่เราเดินคอตกอีกแล้วตามสูตรการผิดหวังของเมสซี่นะครับ ท่านี้จะคุ้นเคยเป็นอย่างดีนะเพื่อนๆ psg ครับ แพ้กับบาเยิร์นมิวนิก สองศูนย์ นะ ต้องชื่นชมบาเยิร์นมิวนิกนะครับ ไม่ว่าจะผ่านไปกี่ยุคกี่สมัยเนี่ย ระบบทีมความแข็งแกร่งของเขาเนี่ยยังคงเส้นคงวาเหมือนเดิมนะ สุดยอดมากต้องตบมือให้เลยนะครับ สุดยอดมากๆ แต่ต้องบอกว่า psg เนี่ยก็เสียดายเหมือนกันที่ไม่มีเนย์มาร์นะอาจจะมีผลเหมือนกันนะครับ เมสซี่ก็ทั้งปั้นทั้งเล่นเต็มที่แล้วเมื่อวานนะ ก็ตามนั้นเมสซี่เดี๋ยวฤดูกาลหน้ามาพาบาร์ซ่าได้แชมป์ยูฟ่าดีกว่านะ <laughs> มโนเพ้อฝันหน่อยครับผม แล้วเมื่อวานครับ Lewan ดอฟสกี้มีลงช่องทางโซเชียลตัวเองนะก็คือเขาดูนัดบาเยิร์นเจอ psg นะ อย่างว่าครับบาเยิร์นเขาอยู่มาตั้งแปดปีนะเขาต้องมีความคิดถึงผูกพันบ้างก็ตามเชียร์ แต่มีเรื่องเล่าครับพอเวลา Lewan ลงรูปเนี่ยลงในโซเชียลใช่ไหม ในกระทู้อินเทอร์เน็ตอะไรเงี้ยพวกแฟนบอลต่างชาติอะดราม่ากันเต็มเลยประมาณว่าแบบ แบบไม่พอใจอะเหมือนแบบ Lewan มาอยู่บาร์ซ่าแล้วคุณไปเชียร์บาเยิร์นทำไมอะไรนี่นั่นประมาณเนี้ย ผมว่าลักษณะนี้ค่อนข้างใจแคบไปนิดนึงนะครับ แหมก็เพื่อนเก่าเนอะเขาอยู่ตั้งแปดปีก็ดูมันก็เป็นเรื่องปกติป่ะใช่ผมนี่ผมเห็นเขาลงผมไม่เห็นติดอะไรเลยนะผมก็มองเออคงคิดถึงเพื่อนๆอะไรประมาณเนี้ยก็ประมาณนั้นนะหรือว่าเพื่อนๆมีแนวคิดอื่นอะไรไงก็พูดคุยได้นะครับยังคงเป็นเรื่องของ Lewan ครับก็คือมีข่าวดีครับ Lewan หายเจ็บแล้วนะครับตอนนี้อ่าก็คือพร้อมเจอแอตแลนติกบิลเบาในสุดสัปดาห์นี้แล้วนะครับแต่ผมมองว่าไม่แน่นะชาบีเป็นคนที่ไม่ค่อยอยากจะเสี่ยงอะไรมากมายอยู่แล้วในการใช้งานนักเตะที่เพิ่งหายเจ็บกลับมาผมมองว่า Lewan อาจจะได้พักอยู่นะครับในสัปดาห์นี้นะก็คือ Lewan อาจจะได้ลงทีก็คือนัดเอลกลาซิโกเลยนะครับผมในสุดสัปดาห์นี้แอตเลติกบิลเบาอาจจะต้องพัก Lewan อีกสักนัดหนึ่งเพื่อเอาชัวร์นะตามตามสไตล์ชาบี อย่างน้อยรูปเกมวันอาทิตย์นี้ถ้าเกิด Lewan ไม่ได้ลงใช่ไหมอย่างน้อยถ้าเกิดเกมมันไม่ไปไหนก็เปลี่ยนมาช่วงท้ายเกมเป็นสำรองก็ได้อ่านะครับก็น่าจะได้เห็นฟอร์ม Lewan กันต่อนะฮะแต่ที่ผ่านมาเราไม่มี Lewan เนี่ยก็ชนะได้นะครับแต่จะชนะลูกเดียวนะก็จุ่มจิ๋มตามสไตล์ครับผมมีข่าวแจ้งมาครับว่าชาบีเนี่ยก็คือได้รับการเสนอต่อสัญญาโดยประธานโจลาบาต้านะครับก็คือ ท่านประธานเราเนี่ยไม่ต้องรอให้ได้แชมป์ก่อนครับก็คือเสนอให้ต่อสัญญาแล้ว แต่อย่างว่าครับชาบีก็บอกว่าผมเนี่ยต้องการที่จะได้แชมป์ก่อนที่จะต่อสัญญา แต่ที่ผ่านมาก็ได้ซูเปอร์สเปนในซูเปอร์คัพแล้วเนาะ แต่ชาบีน่าจะหมายถึงเป็นพวกไม่บอลลีกก็เป็นบอลโคปาเดเลนะครับประมาณนี้อย่างน้อยการที่โจลาบาต้าเนี่ยหรือผู้บริหารเสนอให้ต่อสัญญาณตอนนี้เลยเนี่ยหรือมีการพูดปากเปล่ากันเนี่ยอย่างน้อยมันคืออะไรฮะมันคือได้ความมั่นใจนะครับ ชาบีก็ได้ความมั่นใจความสบายใจนะเพื่อนๆ ผมมองว่าเขาเป็นสิ่งที่ดีครับที่ทางบอร์ดบริหารเนี่ยแสดงถึงความเชื่อมั่นของชาบีนะฮะซึ่งสัญญาเดิมเขาเนี่ยจะหมดในมิถุนายน สองพันยี่สิบสี่ นะครับก็ไม่ต้องรีบร้อนอะไรครับมองว่าถ้าเกิดเราคงเส้นคงวาอย่างนี้ไปเรื่อยเนี่ยชาบีก็น่าจะอยู่ยาวๆนะครับผมดีใจกับข่าวนี้นะเพราะว่าโดยส่วนตัวตอนที่เขาเป็นนักเตะเนี่ยผมชอบเขามากชาบีเนี่ย และเพื่อนๆล่ะครับอยากให้ชาบีอยู่ต่อไหมอ่าคอมเมนต์เพิ่มเติมพูดคุยเลยนะ แต่ช่วงซัมเมอร์นี่ครับสองดาวรุ่งที่ปล่อยยืมตัวไปนั่นคือ NICO กอนซาเลสที่อยู่บาเลนเซียกับ ABDE เซนซูรี่นะที่อยู่โอซาซูน่าเนี่ยก็จะสามารถกลับบาร์ซ่าในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับแต่ประเด็นครับคนที่ชื่อว่า NICO คอนซาเลสที่อยู่บาเลนเซียเนี่ยโดนยืมตัวไปอ่ะถูกใช้งานน้อยครับแล้วก็มีอาการบาดเจ็บด้วยเจ็บตั้งสามเดือนกว่านะ และ NICO เนี่ยตอนนั้นที่ลงมาเนี่ยก็คือมีแววเป็นตัวแทนบูสเกตด้วยนะครับเป็นสไตล์กลางตัวรับนะแต่มาบาดเจ็บอย่างนี้เนี่ยเราก็ไม่ได้เห็นฟอร์มเขานะครับสตาฟโค้ชก็ไม่ได้เห็นฟอร์มก็โอ้โห ก็อาจจะยากที่จะกลับมานะครับผม แต่อย่าง ABDE เนี่ยปีกตรงนี้จี๊ดจ๊าดมากถ้าเพื่อนๆทันดูเขาเล่นนะเขาเด่นจริงนะครับ มีช่วงหวือหวาอะไรเงี้ยพอสมควรและมันผนวกกับช่วงซัมเมอร์นี้ที่บาร์ซ่าเนี่ย จะต้องขายคนใดคนหนึ่งนะหรือปล่อยยืมตัว ในกลุ่มของเฟอร์รานฟาติหรือ RAPHINHA เองก็ตามก็ยังมี ABDE เนี่ยมาแทนสล็อตนั้นที่ปล่อยไปนะครับผมมองว่า ABDE เนี่ยยังมีอนาคตกับบาร์ซ่าแต่ NICO เนี่ยตุ้มๆต่อมๆนะฮะ มากันที่ข่าวดีครับก็ RAPHINHA นะครับกับภรรยาเนี่ยตั้งท้องลูกคนแรกแล้วนะครับอ่าก็ถ่ายรูปครอบครัวนะลงในช่องทางโซเชียลมีเดียตัวเองนะครับโดยเขาเขียนโพสต์สั้นๆครับว่าของขวัญที่สวยงามที่สุดในชีวิตที่มอบให้ฉัน เรียกได้ว่าก็ยินดีกับชีวิตส่วนตัวนะครับที่แฮปปี้นะมีสมาชิกเพิ่มมีลูกนะครับผมส่วนหน้าที่การงานเนี่ยก็โอ้โหเรียกว่าฟอร์มเนี่ยกำลังเรียกว่าดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็ยินดีด้วยกับนายนะครับก็แฮปปี้แฮปปี้ครับผม วันนี้ก็ประมาณนี้ครับผมคิดเห็นยังไงเนี่ยแชร์คอมเมนต์เพิ่มเติมพูดคุยได้เลยนะครับผมตอบทุกคอมเมนต์ด้วยตัวเองด้วยใจเลยนะฮะก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยจะได้ไม่พลาดข่าวสารครับลงคลิปทุกวัน Not เอฟ ซี ขอบคุณครับสวัสดีครับ